สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้ก็ยายตุ๋ยสิมีแนวมาเว้าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับเอ่อผู้หญิงเอ่อคนไทยอยู่ต่างแดนจ้าคนไทยที่จากบ้านเกิดเมืองนอนเอ่อไกลพ่อไกลแม่ไกลพี่ไกลน้องไกลลูกไกลเต้ามามาทำงานต่างประเทศหรือว่ามาแต่งงานเพื่อที่สิมีครอบครัวอยู่ต่างประเทศนี่จ้าพี่น้อง มันก็แสนเจ็บปวดพอแล้วเนาะจ้ะพี่น้องที่เฮาได้ไกลบ้านไกลเมืองด้วยความคิดฮอดเอ่อคิดถึงคนอยู่ทางบ้านเอ่อแล้วบัดนี้เฮาก็ยังสิมาพบพ้อสิ่งอิหยังต่างๆอีกหลายอย่างหลายสิ่งจ้ะพี่น้องบางคนก็เอ่อได้แต่งงานกับฝรั่งเฮาก็หวังที่สิฝากเนื้อฝากตัวเนาะพี่น้องเนาะฝากเนื้อฝากตัวกับสามีเฮาซึ่งเป็นฝรั่งเอ่อบางคนก็บ่ได้เฮ็ดเอ่อบางคนก็บ่ได้แต่งงานแต่ว่ามาหาทำการทำงานเอ่อแล้วบัดนี้เฮาก็ นอกจากว่าเราสิได้อยู่กับเอ่อสามีเราแล้วนี่เราก็ยังมีหมู่มีพวกนำนะจ้ะพี่น้องเนาะหมู่พวกก็มีหลายเชื้อชาติศาสนาพี่น้องจ้าแล้วบัดนี้ที่ยายตุ๋ยสิเว้าถึงมื้อนี้ก็คือพี่สิเป็นประสบการณ์ของพี่สาวคนหนึ่งซึ่งเพิ่นมาเว้าให้ยายตุ๋ยฟัง ซึ่งยายตุ๋ยสิเว้าให้ฟังว่ายายตุ๋ยรู้จักกับเพิ่นได้จั่งใด ก็จริงๆแล้วเนี่ยยายตุ๋ยมาอยู่ในประเทศนี่บักโดนเด้พี่น้องแต่ยายตุ๋ยบ่เคยได้รู้จักกับผู้ใดจักคนซึ่งเป็นคนไทยซึ่งเป็นพี่คนนี้เป็นคนแรกที่ยายตุ๋ยรู้จัก มันก็บังเอิญบังเอิญพี่น้องจ๋าเพราะว่า พ่อใหญ่สามียายตุ๋ยเนี่ย ก็เป็นเอ่อเป็นหมู่เอ่อกับสามีของพี่สาวคนนี้ บัดนี้มื้อหนึ่งสองเฒ่านี่เพิ่นขึ้นรถเมล์ไปเจอกันพี่น้องนี่สองเฒ่าก็คุยกันจ้ะพี่น้องคุยไปคุยมาปรากฏว่าได้เมียไทยทั้งสองคน บัดนี้เพิ่นก็พากันวางแผนจ้ะพี่น้องสิให้สองศรีภรรยานี่เจอกันก็ยายตุ๋ยกับพี่สาวคนนี้ก็ได้โทรคุยกัน โทรคุยกันอยู่เป็นเวลาห้าปีพี่น้องจ้าจั่งค่อยได้มาเจอกันครั้งแรก ก็คุยกันถูกคอกันเพราะว่าเป็นคนอีสานคือกันเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเอ่อแล้วบัดนี้ก็ พี่สาวคนนี้เนี่ยเอ่อสิบอกก่อนว่าเอ่อสามีของเรานี่เป็นคนใจดีใจดีพี่น้องจ้าเป็นคนใจดีแล้วทำงานดีคนที่ทำงานอยู่ในมหาลัยแต่ว่าเราเกษียณแล้วแต่เราเลือกที่สิบ่ซื้อบ้านเราเลือกที่สิ apply ที่สิอยู่บ้านรัฐบาล แต่ว่า เราน่ะมีเงิน pension หลายพี่น้องเทิง state pension เทิง pension เอ่อ private pension อิหยังของเราเรามีเงินมีเงินหลายพี่น้องพ่อใหญ่นี่เลาสิเป็นคนร่าเริงพี่น้องจ๋าเลาเป็นคนร่าเริงเลาเป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรี คือเลาสิออกเอ่อยามมื้อแลงนี่เลาสิไปดื่มเบียร์อันนี้เป็นคำเว้าที่พี่สาวเอ่อคนนี้เลาเว้าให้ยายตุ๋ยฟังเนาะจ้ะเนาะ สามีเลาสิออกไปดื่มเบียร์เอ่อมื้อละแก้วที่ไปดื่มเบียร์น่ะเพราะว่าเลาสิได้ไปพูดคุยไปสนทนาปราศรัยกับหมู่กับพวกให้เอ่อมีความสุขจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เอ่อแล้วก็สิได้เข้ามาบ้านเลาก็บ่ถึงว่าไปดื่มไปเมาไปหยังคือเอ่อไปแบบให้มีความสุขนะพี่น้อง บัดนี้เลาก็รู้จักกับคนไทยหลายพี่น้องเพราะว่ายามไปจั่งซั้นก็มีคนไทยหลายเดะพี่น้องเลาว่าเนาะพี่สาวคนนี้น่ะเลาก็เคยเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารไทย ซึ่งเลาก็ได้รู้จักกับคนไทยหลายพี่น้อง อันนี้ล่ะเป็นที่มาที่ยายตุ๋ยสิเว้าให้ฟังว่าประสบการณ์ที่พี่สาวคนนี้เลาเล่าให้ฟังว่าอิหยังแหน่ถึงคนไทยเราพี่น้องจ๋ามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองจั่งซี้เห็นหน้ากันนี่เอ่อก็ดีใจแล้วก็แทนที่สิเป็นมิตรที่ดีต่อกันเนาะจ้ะพี่น้อง แต่พี่สาวคนนี้เลาเว้าให้ยายตุ๋ยฟังว่าเขาบ่ได้เป็นมิตรจั่งซั้นเลยรู้จักกันแล้วบัดนี้ก็มาถามครั้งแรกที่ถามเลาถามว่า สามีอยู่บ้านพักรัฐบาล แล้วก็เงินเกษียณ เงินเพนชันนี่พอใช้พอจ่ายบ่แล้วเขาได้ให้ใช้อยู่ติว่าซั้นว่าถามเลาเนาะพี่น้องเนาะ เออบัดนี้เลาก็ เลาก็บ่ปากอิหยังเพราะว่าเลารู้อยู่แล้วว่า สามีเลามีเงินอิหยังต่ออิหยังแหน่แล้วบัดนี้ก็มีการเว้าพื้นกันเกิดขึ้นพี่น้องในหมู่คนไทย ก็เว้าเอาเว้าพื้นเลาหาว่าเลานี่มาแต่งงานกับกับคนเฒ่าว่าซั้นว่าแต่งงานกับคนเฒ่าอยู่บ้านรัฐบาล อั่นสิเอาเงินเอาทองอิหยังใช้สิมีเงินมีทองไสใช้ว่าซั้นว่าเลาก็มาเว้าให้ยายตุ๋ยฟังเลาว่า ซึ่งเขาน่ะก็บ่รู้ว่าสามีของเลาเนี่ยเฮ็ดงานนี่เพิ่นได้เงินอิหยังต่ออิหยังแหน่แล้วพี่สาวคนนี้เลาก็มาเว้าให้ยายตุ๋ยฟังเลาบอกว่า เลาก็บ่ได้เครียดอิหยังสามีเลาน่ะก็บ่ได้ไปเครียดอิหยังบ่ต้องไปตอบบ่ต้องไปโต้อิหยัง ให้เขารู้ว่าเราน่ะจนน่ะดีแล้วให้เขาอย่าให้เขารู้ว่าเราน่ะมีอิหยังเอ่อนั่นล่ะก็คือเป็นสิ่งที่สามีเลาบอกเนาะ แล้วผู้หญิงคนนี้ ก็ซมซานพี่น้องจ๋าซมซานมามายืมเงิน มายืมเงินสามีของพี่สาวคนนี้ว่าฉันสิเอ่อเอาไป เฮ็ดธุระอิหยังจักเอ่อบ่โดนดอกเดี๋ยวฉันสิคืนเงินให้ว่าซั้นว่า บัดนี้สาสามีของพี่สาวคนนี้เลาก็เหลือโตนพี่น้องจ๋าเลาก็เลยช่วยเลาก็เลยให้ ให้ไปแล้วบัดนี้บ่โดนกลับมามายืมยืมพี่สาวคนนี้ว่าเอ่อฉันสิคืนว่าหนูสิคืนให้บ่โดนดอกจ้าเพราะว่าตอนเนี้ยหนูกำลังทำเรื่องสิเอาเงินเอ่อกับอิหยังจั่งจั่งใดนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นเพิ่นก็เอ่อคุยกันน่ะเนาะเออแล้วบัดนี้พี่สาวนี่เลาก็ใจดีพี่น้อง เลาก็เลยบอกว่าเอ่อพี่ก็มีเงินบ่หลายเด้อเดี๋ยวพี่สิต้องเอาเอ่อส่งกลับบ้านจั่งซั้นจั่งซี้บ่เป็นหยังเดี๋ยวหนูสิเอ่อเอามาให้ก่อนว่าซั้นว่าหนูสิเอามาให้ก่อนพี่เอาอีกบ่โดนอีกบ่กี่มื้อ เอ่อหนูก็สิเอามาให้หนูสัญญาว่าซั้นว่า บัดนี้ก็เลาก็ให้จ้ะพี่น้องเอาให้ไป ปรากฏว่าเคยเฮ็ดงานอยู่นำกันพี่น้องเคยเฮ็ดงานอยู่เอ่อร้านอาหารนำกัน ย้ายหนีออดหลอดพี่น้องจ๋าย้ายหนีออดหลอด เลาก็บ่ได้คืนจักสลึงเลย เลาก็เลยคุยกันกับสามีเลาน่ะสามีเลาก็ว่าเออบ่ต้องไป เอ่อ เคียดแค้นอิหยังกับเขาดอก เขาเฮ็ดจั่งใดเขาก็สิได้จั่งซั้น บ่ต้องไปหวังว่าสิได้คืนจากเขา เลาก็เลยคิดว่าเออเลาบ่ได้ไปสนใจแล้วเลาก็ปล่อยเนาะพี่น้อง ปล่อยไปก็นี่แหละจ้ะพี่น้องก็คนไทยนำกัน คนไทยหนีจากบ้านจากเมืองห่างบ้านห่างเมืองมาเพื่อที่สิมาเอ่อเฮ็ดเอ่อทำการทำงานหรือว่ามีครอบมีครัวก็อยู่ต่างประเทศแล้วคันมาเจอหน้ากันเพื่อนฝูงคนไทยก็แทนที่สิดีกันเนาะพี่น้องว่าบ่เอ่อกลับมาเป็นจั่งซี้อีก อันมันก็เป็นตาเจ็บใจอยู่เดะเนาะพี่น้องเนาะก็นี่แหละจ้าพี่น้องยายตุ๋ยก็มาเว้าให้ฟังเนาะว่าชีวิตของเมียฝรั่งอยู่ต่างประเทศ มันก็มีอยู่แบบหลายรูปแบบนะจ้ะเนาะคนไทยเฮาบ่ว่าสิอยู่ไสก็คันสิเป็นจั่งใดมันก็สิคือเก่านี่ล่ะยายตุ๋ยว่ามันมันก็มีหลายรูปแบบเนาะก็เอาใจช่วยทุกคนเนาะจ้ะเนาะก็อยากให้เอ่อพี่น้องเฮาคนไทยเฮาทุกคนก็ฮักหอมกันเห็นกันก็อย่าหลอกอย่าเอ่อมาต้มมาตุ๋นอิหยังกันเนาะจ้ะเนาะก็ขอให้ฮักกันเอาไว้ เห็นกันอยู่ไสก็ทักทายกันเป็นมิตรกันยังสิดีกว่าเนาะจ้ะก็สำหรับมื้อนี้ยายตุ๋ยก็สิมาเว้าส่ำนี้แหละจ้ะพี่น้องจ๋าก็มาเจอกันคลิปต่อไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตุ๋ยนำเด้อจ้าก็ขอให้พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเอ่อทำมาหากินอีหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยเงินทองเด้อจ้าเด้อเจอกันคลิปต่อไปจ้า สวัสดีจ้า